สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ช่อง Na-Jung Channel แล้ววันนี้เราจะมาแกะกล่องอันนี้กัน ซึ่งผมก็ได้ห่อรูบิกอันหนึ่งเอาไว้ ซึ่งจะให้ทุกคนทายนะว่ามันคือรูบิกอะไร อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วย และถ้าทุกคนเนี่ยกดไลค์ถึง 50 เนี่ย ผมจะหมุนรูบิก 13 คูณ 13 มั่วนะครับ โอเคมา เราจะมาแกะทิชชู่นี้กัน แล้วก็จะมาดูกันว่ามันจะตรงกับสิ่งที่ทุกคนทายไม่นี่ แล้วก็จะต้องแกะเศษทิชชู่กับยางนี้ออก แต่คนอาจจะทุกคน ตรงนี้ทุกคนอาจจะคิดว่า2คูณ2ใช่ไหมล่ะ ยางนี่คือแบบที่ผมรัดไว้นี่คือแบบแน่นมากๆ นี่ไม่ขนาม นี่ไง เรียบร้อย ขอต่อนี้กันแล้วกัน นี่ สรุปอะไรนี่ก็คือรูบิก2คูณ2คูณ3นั่นเอง ใหญ่มากเลย นี่ก็คือเศษทิชชู่นะ นี่ที่มันห่อรูบิกนี้เอาไว้ ไอ้นี่ก็ นี่ smooth มาก อันนี้เป็นรูบิกอันเก่าของผมนะ มันก็เลย ส่วนอันนี้ก็เลยหลุดง่ายนิดหน่อย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอคลิปใหม่ แล้วก็อย่าลืมถ้าคลิปนี้ถึง 50 ไลค์เนี่ย ผมจะหมุนรูบิก 13คูณ13ของผมมั่ว มั่วนั่นเอง แบบหมุนมั่วเลย แล้วเจอคลิปใหม่ สวัสดีครับ